สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็อยู่กับช่องพอเพียงเลี้ยงตัวใดนะครับเนาะตกเช้า วันพุธ ครับที่สิบ เมษายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง วันนี้บ่าวพอเพียงว่าได้ไปตลาดนะพี่น้องเด้อฝนมันก็สิตกพี่น้องเนาะฝนมันสิตกเราเป็นลมที่ฝนนะครับอย่างแรงเนี่ยครับพี่น้อง ตรงที่ตกเนี่ยมืดๆเนี่ยครับมืดตึ๊บเลยนะครับพี่น้อง วันนี้บ่าวพอเพียงกับปล่อยปล่อยงัวไว้อยู่ทุ่งนาพี่น้องจิไปถอด ถอดปากกระดิ่งครับ กระดิ่งแขนคอเขาอยู่นะครับผม แขนของงัวอยู่นะเมื่อวานนี่ก็เบิ้งเขา ฝนตกพายุฤดูร้อนพี่น้องเด้อ ก็เกิด ภัยธรรมชาตินะครับ ฟ้าผ่า ผ่าผางลงฝูงงัวนะครับเนาะทำให้งัวตายหลายตัวกันนะพี่น้องเนาะเกิดความเสียหาย เกิดความเสียหายกับพี่น้องเขาชาวงัวพี่น้องกับมื้อนี้ก็เลยสิมา ถอดกระดิ่งงัวแล้วก็จะมาเตือนพี่น้องนำเด้อพี่น้องเด้อเตือน พ่อแม่พี่น้องก็ให้เฝ้าระวังครับ เฝ้าระวังกรณีเฮาเลี้ยงงัวน้ำทงน้ำทานะพี่น้องฝนตกฝนลงก็ เฝ้าเอางัวเอาควายเฮาเขาคอกเขาเล่าเด้อพี่น้องเด้อ เกิดการเสียหายขึ้นมาแล้วมันบ่คุ้มค่าพี่น้อง มันบ่คุ้มค่า ก็ให้เฝ้าระวังกันครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเอาเพียงสิไปเอางัวบ่าวพอเพียงก่อนครับผม นะครับพ่อพี่น้องบ่าวพอเพียงก็มีบ่าวมีงัวน้อยอยู่สองตัวนะครับตัวแม่ กับตัวผู้นะครับเนี่ยครับกระแตน้อยนะครับ ตอนนี้ก็ถอดออกแล้วพี่น้องถอดออกแล้ว ถอดออกแล้วก็ปล่อยเขาอยู่น้ำกินน้ำมือแหละครับเดี๋ยวฝนตกเขาก็จะเข้าเองนะพี่น้อง ถอดออกแล้วย่านย่านฟ้านะพี่น้องเนาะย่านฟ้า นี่ตัวหนึ่ง นี่บอกทองหลอดน้อย ถอดออกหมดแล้วครับพี่น้องถอดออกหมดแล้วก็ปล่อยเขาอยู่น้ำหม ปัญหาฝนตกเขาที่เขาล้มเองหรอกครับพี่น้อง ไม่ได้อยู่บ้านก็เลยถอดออก ครับมาเรามาบอกพี่น้องด้วยพี่น้อง ก็ให้ระวังนะพี่น้อง ครับให้เฝ้าระวัง นะครับ เป็นฟ้าเป็นฝนก็เก็บงอเก็บควายดีนะพี่น้องเด้อเก็บงอเก็บควายดีถอดบักกะเลง ถอดอย่างที่เป็นเสือไฟฟ้านะครับพื้นที่เป็นเสือไฟฟ้า เป็นโลหะ อยู่น้ำงัวน้ำควายนะครับให้เอาออกนะครับเด้อเอาออกได้ก็เอาออกครับเอาออกว่าได้ก็ให้เฝ้าระวังครับพี่น้องเกณฑ์บกวินก็ส่วนมากก็เป็นบกวินพลาสติก บกวินน้ำคอ น้ำอัน ตะไคร้งัวนะครับเป็นบกวินต้องครับถ้าได้ก็ใช้พยายามใส่เป็นพลาสติกนะพี่น้องเด้อ พยายามใส่เป็นพลาสติก พลาสติก นี่ถอดออกแล้วก็นอนนี่แหละพี่น้อง บักวินผู้ใดมีบักวินใส่กระสะพายก็ให้เป็น แนะนำเป็นบักวินพลาสติกพี่น้องบักวินพลาสติก สิ่งใดที่เป็นสื่อสารโลหะของ ที่นำไฟฟ้าได้ก็ให้ถอดออกพี่น้องเด้อให้ระวังนะครับ นี่ พอเพียงถอดออกแล้ว ถอดออกแล้วครับ ก็เฮ็ดไปเสร็จแล้วครับพี่น้องเฮ็ดไปเนาะ ถ้ามันเกิดก็ได้ป้องกันเอาไว้ ก็เอาเขาล่ม เขาเขาคอกไว้นะครับพี่น้องเด้อต้นไม้ใหญ่ก็อันตรายคือกันครับพี่น้อง ก็อย่าเอาไปปลูกอย่าเอาไปมัดไว้แต่ต้นไม้ใหญ่ก็เอาเขาเถียงนาเขา คอกเขาเล่าไว้พี่น้อง ป้องกันไว้เกิดการสูญเสียมันก็จะเสียดายนะพี่น้องเนาะ ก็ พอมันพ้นฤดูกาลฤดู ฤดูกาลของฝนฟ้า คะนองพายุ ฤดูฝนไปแล้วจะค่อยเอามาใส่ใหม่นะครับเนาะ อ่าปากกระดิ่งน้อยก็ใส่ให้ได้งามได้เบิ้งนะครับ ฟังเสียงนะครับเนาะแต่ให้มันผ่านฤดูกาลฝนไปก่อน ค่อยเอามาใส่นะครับพี่น้องก็เฝ้าระวังเอาพี่น้องเด้อ วันนี้บ่าวพอเพียงได้ยิน ข่าวจากทั้ง ข่าวสารของบ้านเมืองเขานะครับว่ามีเหตุ มีเหตุฟ้าผ่างัวนะครับฝนตกฤดู ฝนฝนฟ้าฤดูร้อนนะครับพายุฤดูร้อน ลงในพื้นที่ของภาคอีสานเขานะครับแล้วก็เกิด ฟ้าผ่านะครับ งัวฟ้าผ่าควายนะครับพี่น้อง แล้วเกิดการสูญเสียขึ้นก็ก็เลย ก็เลยมาเตือนครับกับบอกข่าวเล่าแจ้งกันครับมาเตือนให้ เฝ้าระวังกันไว้นะครับเด้อเป็นห่วงกันครับงัวกับมันราคามันแพงถูกอยู่ครับมันหลุดมือหลุดไม้ไปตัวนึงเลยโอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากเตือนกันไว้ครับ เอาครับ อันบ่ว่าแต่งัวแต่ควายนะครับอันคนด้วยกันนะพี่น้องเด้อบักจกบักจอบก็ให้เฝ้าระวัง เวลาแบกจกแบกจอบพุ่นละเสียงมาแล้วพี่น้อง เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว พุ่นละฟังเสียงฝนนะพี่น้องเด้อ นี่แหละครับ เอาสำนี้แหละครับพี่น้องบ่าวพอเพียงสิขอจบคลิป ฝนฟ้าฤดู ภัยจากฤดูร้อนภัยจากพายุฤดูร้อนมาแล้วซ้ำนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้นำเด้อพี่น้องเด้อพูดละครับเสียงฝนมาแล้วครับ พูดละ ฟังเสียงดูพี่น้อง เอาเก็บ ปากกระแรงไว้ไว้ก่อนครับผมย่านฟ้าครับผมให้เฝ้าระวังครับผม ขอบคุณครับ